สวัสดีค่ะ <laughs> เสียงแปลนๆพยายามทำให้มีความสนุกนะคะ ตัวเองสนุกเองแต่คนฟังอาจจะเกิดความหมั่นไส้รำคาญ <laughs> ไม่เป็นไรเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ฟังนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ที่พูดคุยยาวๆ เป็นบางจุดในวิดีโอที่ฟังหรือเป็นทั้งหมดในวิดีโอได้หมดเลยนะคะ มีคอมเมนต์ของผู้ชมท่านหนึ่งผู้ชายนะคะ ไปดูภาพเขาแล้วก็น่าจะเป็นวัยใกล้ๆป้าโอ๊ตหรืออาจจะหนุ่มกว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าหลายคนเนี่ยโอ๊ตขอโทษนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมองแล้วก็นึกไปว่าทำไมต้องจุกจิกจุกแจ๊กโอ๊ตก็พยายามนะ อันนี้มาจับเท้าตัวเองอีก <laughs> ดูวิดีโอตัวเองแล้วต้องขยับนั่นขยับนี่ รู้ตัวอยู่ยังทำไม่ได้นะคะ อ้าวพูดนอกเรื่องอีก นึกถึงคอมเมนต์แต่ละคนที่คอมเมนต์ไว้เนี่ยอดพูดไม่ได้ ก็เลยต้องนอกเรื่องอะวกกลับมา ผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ แสดงความคิดเห็นของตัวเขาเองป้าโอ๊ตก็ตอบไปในความคิดของโอ๊ตเหมือนกัน โอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่คิดแบบกลางๆ แล้วก็ไปดูข้อมูลเยอะแยะเลย แล้วก็เอามาวางไว้ตรงกลาง แล้วก็บอกตัวเองว่า อันไหนที่ฉันโอเค อันไหนที่ฉันไม่โอเค ไม่เชื่อใครนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปคัดค้านใครด้วยนะคะ ตอนออกสื่อจะมีน้อยมาก ที่บอกว่าน้อยมากเนี่ย เวลาไปคอมเมนต์เนี่ย บางครั้งไม่ได้เจตนาให้เป็นคอมเมนต์ที่ไปค้านเจ้าของช่อง ก็เกิดขึ้นว่าเจ้าของช่องเข้าใจผิดก็เป็นไปได้ไง เวลามีคอมเมนต์ที่โอ๊ตอ่านแล้วโอ๊ตก็คิดไปว่า เอ๊ะเขาคิดแบบนี้หรือเขาคิดแบบไหนนะ ยกตัวอย่างคอมเมนต์บอกว่าคุณไปอยู่เมืองนอกยังมีความคิดแบบคนไทยอยู่เลย อันดับหนึ่งโอ๊ตก็เป็นคนไทยนะคะ ความคิดคนเราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนกันได้ง่ายนะ อยู่ที่แต่ละคนน่ะว่ามีอะไรที่เห็นต่างจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วทำให้เปลี่ยนนะคะ คนไทยคิดแบบคนไทยก็น่าจะใช่ในทางที่เป็น แล้วคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศมีความคิดที่เปลี่ยนไป ก็เกิดจากประสบการณ์ของคนนั้นๆนะคะ คราวนี้ที่โบ๊ทสงสัยเนี่ย คนเขาคอมเมนต์หาโอ๊ตเนี่ยเขาบอกว่าคุณมีความคิดแบบคนไทยอยู่เลยโบ๊ทถามเขาว่าที่พูดแบบนี้โบ๊ทถามเขาว่าหมายความว่าชมหรือด่าความคิดคนไทยเป็นยังไงคะ เหตุผลคือนึกไปถึงคอมเมนต์ที่เขาดู เกี่ยวกับการเมืองกันเนี่ย แล้วก็มีหลายคนที่ ไม่โอเคกับ คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เป็นกลาง โอ๊ตไปฟังดูแล้วคือเป็นกลางมาก จะมีคอมเมนต์ที่บอกว่าอยู่ในกาลาแลนด์บ้างละนั่นนี่อย่างเงี้ย โอ๊ตก็เลยถามเจ้าของคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์ไว้แต่เขาจะมาตอบหรือเปล่า ยังไม่รู้นะคะ <laughs> ณวันนี้นะยังไม่รู้นะ
เขาตอบมาแล้วนะคะ สรุปคือเขาด่าค่ะ โอ๊ตไม่สนใจนะคะ เพราะว่าเนื้อหาที่โอ๊ตคุยไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เขาคุยกับโอ๊ตเลยนะคะ โอ๊ตก็ตอบไป เป็นกลางๆนี่แหละ เพราะว่าโอ๊ตไม่ได้ทำเนื้อหาที่ ไปว่าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ โอ๊ตพูดถึงคน กลุ่ม ผู้หญิงที่มีสามีต่างชาตินะคะ เมื่อเขามาแบบนี้ โอ๊ตก็ตอบไปแบบ สวยๆของโอ๊ตแล้ว หากเขายังไม่หยุดอีก โอ๊ตจะ report เลยนะคะ เขาจะมาฟังหรือไม่ฟังสิ่งที่โอ๊ตพูด โอ๊ตไม่สนใจแล้วนะคะ ใครที่เข้ามา แล้วคุณก็ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยว่าสิ่งที่โอ๊ตคุย โอ๊ตคุยเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วคุณก็จะโยงไปถึงเรื่องอื่น ปัญหาคุณนะ ไม่ใช่ปัญหาของโอ๊ตนะ คุณคิดว่าความคิดคุณดี คุณก็คิดไปค่ะ การที่มาเรียกความเท่าเทียมกันนะคะ คุณยังไม่มีความเท่าเทียมในความคิดของคุณเลย คุณจะมาเรียกร้องความเท่าเทียมกัน คิดเอาเองว่ายังไง เพราะว่าคุณเก่ง คุณฉลาดนะคะ คนดู คนฟังนะคะ ที่เข้ามาแล้วอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ในวิดีโอโอ๊ตพูดถึงสามีฝรั่งถามเมียว่าไม่ใส่บราได้ไหมนะคะ ไปอ่านดูได้นะคะ เขาคอมเมนต์อะไรแบบไหน เริ่มต้นก็ดี เขาก็คุยสุภาพกับโอ๊ตนะ จบลงแบบนี้แหละค่ะ
โอ๊ตก็ ก๊อปปี้ข้อความของเขา แล้วก็มีคำตอบโอ๊ตด้วยเนี่ย ให้น้อง3คนนะคะ ดู น้อง3คนเนี้ย มีความคิดเป็นกลางนะคะ ไม่ได้เป็น bias bias แปลว่าความคิดฝ่ายเดียวของตัวเองนะคะ โอ๊ตอยากรู้ว่าน้อง3คนเนี่ยคิดยังไง น้องคนหนึ่งนี่ตอบมายาวเหยียดเลยนะคะ เขาก็คือมีความคิดเป็นกลางแหละ ก็มีมุมมองในเรื่องของ คนที่มีข้อมูลจากคนไทยบ้างฝรั่งแบบไหนอะไรของเขาไป ส่วนน้องสองคนไม่ได้ตอบอะไรยาว เขาก็บอกว่าก็เป็นความคิดของคนนั้นนั่นแหละ เขาก็ไม่ได้ผิดหรือไม่ถูกเงี้ย โอ๊ตก็บอกโอ๊ตไม่ได้ใส่ใจอะไร โอ๊ตอยากรู้ว่าน้อง3คนน่ะมีความคิดยังไง เพราะว่าพี่โอ๊ตอะรู้ว่าน้อง3คนเนี่ยมีความคิดเป็นกลาง แล้วก็มีชอบอ่านน่ะ โอ๊ตก็เลยส่งให้เขาดูนะคะ โอ๊ตบอกว่าช่องโอ๊ตเนี่ยทำในส่วนที่ตัวเองอ่ะคิดเป็นหลักจากประสบการณ์นะคะ ก็คุยเรื่องแนะนำสายฝออันนี้ที่เน้นๆนะ แล้วก็มีแนบๆเกี่ยวกับความคิดอื่นๆไปด้วย ก็เกี่ยวข้องกับชีวิตที่อยู่ต่างประเทศ สิ่งที่เราเจอเยอะๆก็จะเป็นในรอบๆตัวเรานี่แหละนะคะ ไม่ได้รู้ไปนอกเหนือจากรอบๆตัวเราที่อยู่ในวงน้อยๆเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าวงกว้างเนี่ยเป็นยังไง เพราะเราไม่ได้ใส่ใจนะคะ เราจะดูเฉพาะเราหมายถึงโอ๊ตนะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากให้มีความซับซ้อนในชีวิตมากนัก พิจารณาแล้วเนี่ย ก็เป็นคนที่ซับซ้อนอยู่ระดับหนึ่ง น่าจะไม่มาก แล้วก็ไม่น้อย <laughs> คนที่ซับซ้อนเยอะๆในชีวิตนะคะ ก็จะมีปัญหา นั่นนี่นู่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โอ๊ตก็จะอยู่ในแบบที่โอ๊ตโอเค แล้วก็มีความสุขนะคะ ไม่ได้มองกว้างๆ โอ๊ตไม่ได้เป็นคนที่จะไปแก้ปัญหาของโลก หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่จะต้องไปแก้ปัญหาหรือแก้ไขความคิดของคนอื่นไม่ใช่นะคะ ใครที่มาดูและคอมเมนต์เอาไว้นะคะ แล้วโอ๊ตอะไม่ชัดเจนว่าสิ่งที่คุณคอมเมนต์นี่คือคุณชมหรือคุณด่ากันแน่เนี่ย โอ๊ตก็ถามไปนะคะ กลับมาถ้าตอบดีก็ขอบคุณ ถ้าตอบไม่ดี โอ๊ตก็ไม่คุยต่อแล้วนะคุณ โอ๊ตไม่อยากให้ตัวเองเสียสุขภาพจิต เพราะว่าอยากคุยแล้วก็ให้ความรู้ ให้มุมมองใหม่ๆกับคนที่ไม่รู้นะคะ ใครที่รู้อยู่แล้ว แล้วคุณเข้ามาฟังด้วยบังเอิญหรือเจตนาหรือหลงเข้ามาก็ลองดู ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้คือ1ประเด็น <laughs> เรื่องของสายฝอนะคะ โอ๊ตดูผู้ชายของตัวเอง แล้วโอ๊ตก็ไปดูผู้ชายของคนอื่นนะคะ แล้วโอ๊ตก็นึกถึงตัวเอง แล้วก็นึกไปถึงว่าคนอื่นเวลาเลือกเนี่ยนะ เลือกจากบุคลิกลักษณะไหม การเดินท่าทางผู้ชายที่เป็นคนแบบ โอ้โหดูท่าเดินแล้วหล่ออย่างเงี้ยเลือกไหม โอ๊ตอะเลือกนะ แต่คนที่ได้มาเนี่ย เป็นคนที่เขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เวลาเขาเดินเนี่ย เขาจะมีความไม่ค่อยยืดอกเท่าไหร่นะคะ มองข้ามได้หมดเลย เพราะว่าเขามีความดีอยู่ในตัวเขาเองนะคะ แล้วตอนที่รู้จักกันใหม่ๆเราไม่เห็นเหรอ ตอนรู้จักกันใหม่ๆอะเห็นแต่ว่าสังเกตนานไหม ไม่นานพอ <laughs> นี่พยายามนึกไปถึงย้อนวันเวลานะ คือตอนที่รู้จักกันใหม่ๆอ่ะเขาหนุ่มกว่านี้ไง คนหนุ่ม ก็จะมีลักษณะท่าทางที่ดูดี หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เขากำลังพยายามนะ present ให้เราประทับใจก็เป็นไปได้นะ <laughs> เมื่อได้มาแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย บุคลิกภาพต่างๆนะ ที่ชอบแล้วเขาไม่มีนะ <laughs> มองข้ามไปเถอะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ดีในแบบที่เราโอเคนะ แล้วเขาก็ดีทุกสิ่งอย่างเลยเนี่ย ถึงได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ <laughs> นึกถึงอ่ะ คุณไง ที่หาแฟนเนี่ย คุณดูอะไร <laughs> คุณดูอะไรดูแบบบุคลิกเขาไหมท่าทางในการพิจารณาไหมอย่างเงี้ยนะโอ๊ตดูบุคลิกโอ๊ตดูเล็บเท้าเล็บมือดูทุกอย่างเลยนะ แต่ท่าทางการเดินอะของสามีโอ๊ตเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เดินแบบยืดอกพายไหล่ผึ่งอะไรไม่นะ เพราะเขาเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเวลาอยู่ข้างนอกอะนะ แล้วโอ๊ตไปดูผู้ชายของคนอื่น โอ้โหหลายคนเนี่ยแบบโอ้โหเขาเดินตัวตรงยืดอกเดินแบบดูหล่อดูดีเลยอะแล้วเราก็ไปดูผู้หญิงด้วย ผู้หญิงเขาก็จะใกล้ๆกันก็มีกับแบบที่ผู้หญิงบุคลิกธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ได้ดูดีก็มีนะโอ๊ตก็ยังย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วโอ๊ตเดินก็จะชอบดูในกระจกว่าลักษณะท่าทางการเดินเราเป็นยังไงเราชอบไหมดูข้างหน้าบางครั้งนะก็ชอบตัวเองนะ แต่เวลาดูข้างหลังแล้วโอ๊ยทำไมมันเดินตูดบิดเยอะจังอะไรจังอย่างเงี้ยคือโอ๊ตก็วิจารณ์ตัวเองอะนะนี่โอ๊ตก็เลยมานึกถึงคุณนี่แหละว่ายังไงนะคะ ถ้าคุณคอมเมนต์เอาไว้ได้ก็คอมเมนต์มาคุยกันว่าคุณพิจารณายังไงสามีก่อนจะตกลงเป็นสามีแล้วหลังจากตกลงแล้วอะไรมองข้ามไม่มองข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแบ่งกันรับรู้ <laughs> แลกกันนะคะโอ๊ตก็เล่าของโอ๊ตให้ฟังแล้ว แล้วก็เรื่องเงินชอบมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงที่เขาได้สามีเขาได้เพราะเขาเลือก สามีที่แก่กว่าเขามากๆเลยนะ ดูดีมากๆเลยแต่งตัวก็ดีนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลรูปร่างตัวเองด้วยนะ ผู้หญิงอะหน้าตาเขาก็สวยผิวก็สวยเขาเป็นคนต่างจังหวัด ที่มีความคิดด้านธุรกิจทำนั่นนี่อะไรหลายๆอย่างอะนะก็แบบพอมาคู่กันแล้วเอ้ยดูดีจังเลยอะมีคนมาต่อว่าเขาเยอะแล้วเขาก็ตอบกลับแบบที่ไม่มีคำหยาบเลยนะพูดถึง เงินน่ะมีใครไม่อยากได้บ้างโฟก็อยากได้นะเงินน่ะแต่สมัยอายุน้อยๆอ่ะศักดิ์ศรีมาเหนือความอยาก ผู้ชายเสนอเงินมาให้เนี่ยไม่เอาเลยนะคะ ไม่เอาเลยณตอนนี้แนะนำคุณเลยนะที่หาแฟน ยกเว้นคุณหลอกเขาอันนี้ผมไม่สนับสนุนนะแต่เรื่องของคุณนะ คุณไม่ได้หลอกเขาผู้ชายให้โดยเสน่หาพิศวาสเป็นคนนำเสนอให้เองอย่าไปปฏิเสธถ้าใครที่ไม่มีนะแต่ถ้าใครที่เป็นคนมีอยู่แล้วอันนั้นแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะรับหรือไม่รับเรื่องของคุณนะผู้หญิง มีงานดีมีเงินมาก คุณก็ต้องหาผู้ชายที่สูสีนะคะถ้าผู้ชายไม่สูสี ยิ่งคุณมีเงินมากแล้วคุณไปเลือกผู้ชายที่มีน้อยกว่าคุณแล้วคุณก็ไม่ได้พิจารณาอะไรต่อไปอีกเนี่ยคุณอาจเจอผู้ชายปีกสีเขียวหรือเปล่า <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะคุณคนที่ถูกว่าเยอะๆเนี่ยนะแล้วเขาก็ออกมาตอบแบบมีความสุภาพ มีเหตุมีผลที่เข้ากับกลุ่มคนที่เขาเห็นด้วยเขาก็ชอบกันนะ ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยคนฟังที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่ชอบไง ดังนั้นนะคะ คนที่จะรู้ดีที่สุดคือตัวของเราตัวของคุณแต่ละคนเลย คุณอยากไปแบบไหนไปซ้ายไปขวาคุณก็เลือกไปแบบที่คนที่คุณไปฟังแล้วเขาแนะนำแบบที่คุณชอบ ถ้าคุณไปฟังคนที่เขาแนะนำแบบที่คุณไม่ชอบคุณก็คือไม่ชอบแล้วคุณก็ไม่ทำตามเขา ดีไม่ดีไปคอมเมนต์ด่าเขาอีกหรือเปล่านะคะ <laughs> โอ๊ตดูแล้วโอ๊ตก็สะท้อนถึงตัวเองบ่อยๆนะโอ๊ตไม่คอมเมนต์ใครที่ไม่ดี ถ้าใครที่มากระทบแล้วไม่โอเคเลยนะคะ อยู่ใน YouTube ส่ง report YouTube หมดเลยค่ะเสียเวลาเสียสุขภาพจิตด้วยนะคะคุณที่ดูรายการที่เขาบอกถึงเรื่องจิตวิทยาบอกถึงความรู้เยอะๆเนี่ยนะ คุณก็น่าจะเป็นคนที่มีทักษะ ใหม่ๆที่พัฒนา ตัวเองได้บ้างอะนะแต่ถ้าคุณไปดูแล้วคุณไม่รับอะไรเลยคุณก็เป็นคนที่แค่ ดูเพื่อรู้แล้วก็ไม่เห็นด้วยไม่รับเพราะฉันยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะตัวป้าโอ๊ตเองเนี่ยก็ยึดมั่นถือมั่นในความคิดตัวเองเป็นใหญ่แต่โอ๊ตไม่ได้ปิดหูปิดตาไม่รับรู้อะไรที่คนอื่นเขาพูดเลยไม่ใช่นะเวลามีใครมาคอมเมนต์มาถามมาพูดคุยแสดงความคิดเห็นนะคะโอ๊ตเนี่ยพัฒนาตัวเองไปเยอะแล้วนะมีการปรับนะคะจากที่เชื่อในความคิดของตัวเองเป็นที่หนึ่งเป็นที่ตั้งก็เปลี่ยนเป็นฟังค่ะฟังแล้วก็ไม่เชื่อหรอกนะปิดปากเอาไว้อย่าไปพูดอย่าไปโต้อย่าไปเถียงอันนี้คือการพัฒนาของโอ๊ตและปรับนะคะได้ 100% ไหมยังนะคะยังไม่ได้ 100% ไม่ไป โต้ตอบอะไรกับใครนะคะ อันไหนที่โอเคก็คือโอเค อันไหนที่ไม่โอเคก็โอเค <laughs> คุณที่เกี่ยวข้องกับฝรั่งนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดไม่มากนะ คุณก็เสาะหา คนที่เขาคุยเนื้อหาที่ทำให้คุณได้ฉลาดมากขึ้น ก็ดีไง คุณก็ดี เพราะคุณก็จะได้ฉลาดมากขึ้น แต่คุณที่ไม่รู้ตัว แล้วคุณก็ไม่ได้ฟัง เพราะว่าคุณไม่รู้ตัวเองไงว่าคุณไม่ได้ฉลาดเลย แล้วคุณก็แสดงตัวเองว่าคุณฉลาด เพราะคุณก็ไม่รู้ตัวไง คนเหล่านี้นะคะทำยังไงก็ช่วยไม่ได้หรอก ก็แล้วแต่ว่าเขาจะรู้ตัวเองขึ้นมาได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละเขาก็จะรู้นะคะ เวลาใครมาฟังช่องโอ๊ตเนี่ยนะ คุณก็อาจจะงงๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ ตกลงคุยอะไรแนวไหนแบบไหนนะคะ คุยไปเนี่ยด่าคนฟังหรือเปล่า แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ใครที่รู้สึกว่าถูกด่า แสดงว่าคุณน่ะมีชนักปักหลังหรือเปล่า <laughs> สรุปวันนี้ก็คือภาษาไทยเนี่ยนะ ยิ่งพูดยิ่งเพี้ยน พยายามอยู่ค่ะ พยายามพูดให้ถูกต้องนะคะ พูดแล้วหลายๆ ครั้ง เอ๊ะ พูดถูกหรือพูดผิด ก็จะไปเช็คตรวจสอบเพื่อครั้งต่อไปจะได้พูดให้ถูก <laughs> ขอบคุณที่มาฟังขอให้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ